สุกแล้วตัวนั้น
ปลาเราก็สุกแล้วนะครับ นี่ สีงาม
ขาดแต่เกลืออย่างเดียวบ่
ถ้าแต่เกลืออย่างเดียวนะ
ปลาสดสด ถ้าได้สตูดิโอใหม่แล้ว ซ้ำได้เอาทอหนูมาลง
เออจะยิงแม่นี่ นี่
ลูกมากินข้าวไว้
ต้องขายของ
โอ้ลุงขายของอยู่เดี๋ยวลงไปขาย
ข้าวมา
เปลี่ยนกัน เป็นตาแสบอยู่พี่น้อง ซิมก่อน
ไม่ใช่ว่า เราเก็บผัก
อืมแสบ มาเก็บบักฮุงไปตำจ้ะพี่น้อง บักฮุงเลยได้ก้มเก็บเอาเจ็บแอวละเอาเก็บเลยลูก
โอ้ยต่ำ นี่
หาวัตถุดิบในการเฮ็ดตำบักฮุง
พุ่นนะ
ค่าแขนเลย โง่โก่ง
เบื้องต้นต้นมันมันจะผุด
เออ
พูนพี่ขึ้นว่าพี่
โง่โก่งตาวมา <laughs> งอขึ้นมาคือเก่า
สูตร สูตรเพิ่นพาเฮ็ดตะกี้
เออ
เพิ่นว่าเฮ็ดให้มันเป็นหยังก่อนให้มันดก
เออเฮ็ดให้มันดก
สูตรเพิ่น
แกงมัน
แกงมัน บักนาวห่อมาเลย
บักนาวน้ำแน่ลูก นี่ดิเอาส้นเก่านี่ก็ได้ มะนาว หน่วยหนึ่งก็สมอยู่ดอก
บักพริกเฮาต้นใดบะ
บักพริกเฮาอยู่ในป่าหกพุ่น
ปลาหกใด
พูนทางพุ่น
ตอนกันสุกแล้ว
ครับ ครับผม
อันลูกค้ามาแล้ว
ไม่ได้ลูกค้ามาก
แผนกเฝ้าปลา
โอ้พุ่น
พูนต้นหกหกพุ่นเห็นบ่
โอ้
เปิดออกให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ฝีมือการปลูกบักพริก
พุ่น ต้องปลูกไว้
ได้เปิดหาเอาในดงเสือเลย
พุ่นนะโอ้
เออ สุกดี ถ้าหกหกแนวเนี่ยมันก็สุกอยู่เนาะครับ
ก็
แม่นอยู่
ลูกว่าแบบ แบบพริกไหม
เห็นบ่
เออเห็นเห็นเก็บเลย
ตัวนี้ไม่ทันสุก
อืม
ตัวนี้เพชรเนี่ย
เออ
เอามันคือหากอกนั่นนี่
ขัวมันเหนียวเนาะ
โอ้ยตัวนี้มันดก
จักหน่วย
น่ะหน่วยนั่นก็
โอ้
ตำเผ็ดหลายก็บ่ดีดอกน้องกินนำบ่ได้คนน้อยกินนำ
มันแฮ่งสู้เผ็ด <chuckles>
<laughs> มันแฮ่งสู้เผ็ด
ไอ้สูเพชรดูได้
สามอย่างแล้ว เหลือบักเขือส้ม
มะเขือส้ม
อืมลูกข่อยเพิ่นมักพริกขาวๆเด้พี่น้องบักพริกบ้านมันหอมกว่ากันบ่ลูก
แม่น เอา
อืม
มันหอมกว่ากัน
เอาบักเขือส้มบ่เขือเทศเขือ
อืม มะเขือส้ม
มะเขือ มะเขือเทศไม่อยู่มันหล่น
มันเน่าตัวลูกมันน่ะ
อืมนี่
มันเริ่มเน่าแล้วแมงวันทองเห็นมันแล้ว
แม่ต่อยเบิ่ง
เออ
นี่ดิ
ครับ
นี่เก็บเก็บนี่
เก็บเลยสีแดง
เก็บไม่อ้าย
เอาอยู่บ่นี่
มันสิเน่าแล้วนี่เห็นบ่ไข่ไข่แมงวัน
อืม ไข่แมงวัน เอาอยู่บ่ เอาถิ้มเนาะ
อืมเอาถิ่ม
เอาพอแล้ว
หน่วยดิบก็เอาเออเอามา
นี่ดิ
มาใส่ คุณนะโอ้ยจะแม่นอยากออกกล้องเด็กน้อยก็ได้
<laughs> สองคน อ้าวฝานตำโซ่ฝีมือ
วันตำบักหุ่งจ้า
ครบแล้วตัวเนาะ
อืม
วัตถุดิบ
ครบแล้ว
ครบบักหุ่งจ้า
อืม ปลาแดกเฮาก็มีชูรสก็มีน้ำปลา
น้ำตาล
น้ำตาล เดี๋ยวถ้าปิ้งปลาสุกเฮาจังตำ
ปักไข่ก็มีจ้า
ให้เบิ่งปิ้งปลานำก่อน ปลาก็บ่ได้ซื้อพี่น้องปลาอยู่หน้าเฮาเอามา
บุ้ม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  สุกาคอ
สิย่างสามโตพุ่นละจ้ะ ตัวหนึ่งกำลังสิสุกเดี๋ยวสิฟานบักฮุงยำบักฮุงไว้ถาปลาสุก
ว้าว
ว้าว
สุกแล้ว
ปลาก็ไปซิดมาอยู่นาอยู่สระ
เออฝีมือลูกชายสิเองเลย สามตัว
<chuckles>
พอได้มาเลี้ยงน้อง
เดี๋ยวผมหยอกกับบันไดบักบิ้นน่ะ
บ่ ได้จักบาทลุงให้จักบาท
อืม
หึ
อืมไอ้บ่ได้
ลกผมงอกให้ลุง
ลกผมงอกให้ลุง
ไอ้บ่ได้บ่
แล้วตัวหนึ่ง
ปลาเราก็สุกแล้วนะครับ นี่ สีงาม
ขาดแต่เกลืออย่างเดียวบ่
ราดแต่เกลืออย่างเดียวนะครับ
ปลาสดสด เฮาได้สตูดิโอใหม่แล้ว ซ้ำได้เอาท่อหนูมาลง ฮ้อนฮ้อน
เอาดีโฮ
เตาหน่อยเนาะ
ที่พวก
มันต้อง
แม่นอยู่
จับ
ย่างสามตัวพร้อมกันเลยนะลูกมันจั่งสิทันกัน ตัวนี้สุกก่อนมันจั่งสิเย็นได้บัดนี้
อืม
โอ้ยกลืนน้ำลายมาแล้วพี่น้อง
เฮ้ยเด็กน้อย <chuckles>
<laughs>
อุ้ยอุ้ย โอ้ย
อืม
กันหาสาลี่
แมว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 
เอ งามงาม ไล่แมงวันไว้เด้อเดี๋ยวแม่ไปเก็บผักก่อนเด้อ
กันดาดาดับ
จังให้อ้ายมาตำบักหุ่งให้กิน
นี่
เออ
นี่ นี่อะไรแมงมัน
ฮ้อนบ่ เออเอาใบตองกล้วยนะปกไว้ เออ
เออไปไปหาบักบักโบอีกวิ่ง
เอาย่างไว้อีกตัวหนึ่ง บ่เอาขึ้นสองเลยลูกมันใส่ได้อยู่เด้
ใส่ได้อยู่บ่
วิ่งวิ่ง
แม่นเอาลงมาใส่พร้อมกันเลยเออยับมาสุดๆแม่นแล้ว
มา ยืนมาไปเอง อยากไปวัน
ปลาสามตัวกินหาคน
อืม อืมอืมนี่ล่ะกินกะ
อืมนั่นล่ะ
อื
นั่นแล้ว เออ
ม ในเมืองมัน
อืม โอ้โหแซงสิเลย
อืม
เป็น
มา
โยน
สูตรของน้อง
วิ่ง
ใส่เลย
เต้เด้อพี่น้อง
มาหาบักตกโต๊ะ
โอ้
<laughs> เกือบตกขี้เถ้า
มันต้อง มันต้องเอาตัวใหญ่ไปทางใน
เออ ต้องเอาตัวหน่อยไว้ทางในแม่มันจั่งแม่น
โอ้
ปลานิล
ตกแตก
ของเฮากรกฎานี่ก็สิถึงปีเนาะขวบปีที่ปล่อยลงในร่องบักพร้าวแล้วพี่น้องเอามากินแล้ว ตัวใหญ่พอดีกินแล้วจ้ะ ก็สิมีปลาตะเพียนนำ คันเฮาบ่ขายเฮาก็สิได้กินเป็นขวบปีไปพู้นละเนาะลูกแม่นบ่ ปลาในสระน่ะ เฮาต้อง เฮ็ดหยังก็เอาไว้กินเจ้าของนี่ล่ะก่อน
เอาปาก
ใครกว่า
เนี่ย
ซื้อเพิ่นกิน
ไปเก็บหยัง
ไปเก็บบักกะเสก
สวัสดีครับ ไปเลย
ก็ซื้อกินนำคือกันนั่นล่ะพี่น้องซื้อหมูซื้อไก่ ซื้อลูกชิ้นให้หลานนี่ประจำเลย
โอ้ยมันแก่แล้ว
พู้นงาเทิงๆพู้นกองลงมาเลย กองลงมามันหักมันก็อันนี้ใหม่คือเก่าเลยลูก เออเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ มันก็สิอยู่ต่ำๆให้เรากินนี่ล่ะ อืม กะเสกแก่พี่น้อง แก่กับตำบักหุ่ง เข้ากันขนาด
ส่ำนี้ก็พอแล้วมั้ง
สะตอ สะตอบ้านนอก อยากซอยขนาดได้บักอ้วนนี่กันหาสาลี่ <laughs> สิได้เปลี่ยนชื่อใหม่ให้อยู่มาท่านว่ามาวิน
นี่
คือเอา
ตัวนี้ได้บอก
ฮะ
อ้าวนี่
ไปพอแล้วบ่
พอละ
พอไว้ต้นนี้ก็หลายหลายนี่บักกะเสกเฮา
เรื่อง เดี๋ยวมันบ่พอจั่งมาเก็บเอาอีก
เออ บักหุ่งต้นนี้ก็สิเป็นหน่วยแล้วได้
โอ้
ไปย่าง
เครือขึ้น ต้นนี้ก็ตัดออกคือกันพี่น้อง ลูกชายตำแซ่บพี่น้อง ให้ลูกชายตำ เรียนช่างยนต์อนาคตสิให้เปิดร้านตำบักหุ่งบ่จัก
<chuckles>
แซ่บเลียมือเลยจ้ะ <laughs> บ่ได้โฆษณาลูกชายเด้อพี่น้อง เพิ่นฝีมือเพิ่นไคแหน่อีหลี ใส่บักพริกสดนำ กระเทียม พริกแห้งนำบ่ลูก สมอยู่บ่
พริกแห้งก็ใส่นำ
เรียกเขาแหละ
กระติบข้าวอยู่ทางพู้นลูก เอามาติล่ะถือมา ถือกระติบข้าวมากิน หลานข้อยหิวข้าวแรง กินท่าเลย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ มันได้กินปิ้งปลาตัวใหญ่เว้ย เปิดกระติบข้าว กินท่า วัตถุดิบบ่ได้ซื้อพอบาท
เอาแต่ในสวนเราเลย
เอาแต่ในสวนเราเลย บักเขือเทศแหล้วสิใหญ่บ่ทันเนาะ
แม่น <chuckles>
เพราะว่าแม่ แม่กำลังกล้าใหม่
มันเริ่ม
เออ มันเริ่มแมงวันทองเจาะพี่น้อง มันฝนตกรินมาแหน่ยามแลงแลงบ่ายบ่ายมาก็เลยบ่ค่อยได้ฉีดน้ำส้มควันไม้ให้
มัน
ว่าฉีดแล้วมันก็ล้างออก ปลาร้าจ้ะ
หลายเติบอยู่
อืม หลายเติบ ตำเบิดนั่นล่ะ
พี่ต้อยอันนี้บอก
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> กระเทียมดอง กระเทียมเจียวตัวนั้น ให้ลุงเอาให้ ถุงน้ำตาลอยู่ไส
มันเบิดเลย
เออ เอา เอาใหม่เลย อยู่ข้างตู้เย็นนั่น ข้างตู้แช่นั่น ขอบเหลืองๆนั่น ในสอบเหลืองๆเด้อ จกเอาเด้อ เอาน้ำตาลให้มันแหน่ เออ เอาเกล็ดออกให้น้อง ครับ เออ นั่นล่ะครับผม <laughs> อืม
เอา
เพิ่นสิมักใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง อุ้ย บักนาว เบิ่งเบิ่งเบิ่งบักนาวพันธุ์โทนเก้าให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่
นี่นะ
น้ำขนาดเลยเดะนี่ อุ้ย ของถ้ามันสดแล้วมันอยากแซ่บโลด <laughs> คือปูคือปลานั่นล่ะ ผักก็ได้ เว้าถึงน้ำลายไหล ถ้าเราเก็บใหม่ใหม่จากต้นมันก็สิไคกว่าของแช่ตู้ อืม
โอ้คือหลาย
บักหุ่งก็กรอบดีดีพี่น้องขาว กรอบดี
อ๋อหนักมาก
อุ้ยกินจนสิอิ่มแล้วลืมล้างมือเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs>
ไอ้ไม่ได้กินเลย
กินเด้อลูกกินเด้อล่ะกินท่าตำบักหุ่ง
แต่ช่วงหลังอ่ะ
เผ็ดบ่น้อพริกใส่หน่อยแรง
ส่ำนั้นล่ะน้องจั่งสิกินนำได้
จักนัวบ่นัวดอก
เป็นขาวขาวบักเขือเทศบ่แดงปานใดนัวบ่ โอ้ย มือใหญ่ มือใหญ่ใหญ่พี่น้องเดมาซิม อื้อ <laughs> แซ่บบ่อื้อคำว่าอื้อนี่แซ่บครับซั้นตั่ว
ครับ
ครับ
อืมบ่ซั้น
<laughs>
ไม่ขอไม่หรอก
กินข้าวในดอกกินกับปลานำติล่ะลูกปลามันมีประโยชน์ต้องกินปลาหลายหลายเรียนจั่งสิเก่ง ลุงเลี้ยงแต่ปลาให้กินครับ
ต้องกินผักนะ
กินผักนำกินปลานำ
ไม่ไม่กินผักอ่ะ
เออ เอิ้นลุงมา เอิ้นลุงมากินข้าวไป
ต้องนั่งขายของอยู่ข้าวมา
โอ้ลุงขายของอยู่เดี๋ยวแม่ไปขาย เปลี่ยนกัน โอ้เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องนี่
ลูกมัน อื
ซิมก่อน
มคือแค่ว่าเราเก็บผักเอ
แซ่บบ่
อืมแซ่บอยู่
ง
แต่ว่าบักหลาก็สิว่าบ่จะบ่
เออ นี่ผักเต็มมากเลย
บ่ บ่อันนี้ปานใดบ่เผ็ดปานใดปะจ้ะ
เออ นี่แหละผัก
สำหรับแม่นี่พอดี
นั่นนี่
อืมโอ้ย ตูดไปใส่เจ้าของเลย
เอ้า
<laughs> เอาลงมือ
มาวิน
เอาเอิ้นเอิ้นพี่น้องเฮามากินนำแน่ลูก
มาวิน
ข้าวเว้นยามบ่ายๆกินอยู่เบิดมื้อล่ะ
มาวินตะบงหู
กินข้าวเที่ยงนำกันครับ
ค่ำๆทุ่มสองทุ่มพู้นกินอีก
ตะบงหู
เอิ้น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 พี่น้องเฮามากินนำแน่ลูกท่านว่าเงยหน้าแหน่ติล่ะ
แกนี่
<laughs> แกบักกะเสกเอาแนมกล้องแหน่เบิดซุคนหนึ่งสองสามจ้าเอากินข้าวก่อนพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะตำบักหุ่งกับย่างปลา
อืมอืม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
อร่อย
เป็นเมนูที่บ่ได้ซื้อจักบาทเลี้ยงหลานคือสิใหญ่อยู่ดอกคือ
โอ้